เฮ็ดปุ๋ยด่วนจี๋สูตร 2 พี่น้อง นมเปรี้ยวพี่น้อง ไข่ เพิ่มเติมด้วยกะปิพี่น้อง สูตร 2 พี่น้อง ชูรส เอ็มร้อยพี่น้อง น้ำซาวข้าวเหนียวพี่น้อง ถ้าบ่มีก็เอาน้ำธรรมดาก็ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิทุบไข่ผสมกันพี่น้อง ทุบใส่แก้ว หน่วยหนึ่ง คันบ่มีไข่เป็ดก็เอาไข่ไก่พี่น้อง ต่อมาเอ็มร้อย เพิ่มเติมด้วยกะปิพี่น้อง สูตร 2 กะปินี่มีจุลินทรีย์หลายเด้พี่น้อง มันเฮ็ดด้วยกุ้งด้วยหลายอย่างอะพี่น้อง ชูรสพี่น้อง ชูรสจักช้อนหนึ่ง เอ็มร้อย 2 ช้อน สิเฮ็ดขวดเดียวล่ะพี่น้อง ต่อมากะปิพี่น้อง กะปิก็จักหน่อยหรือช้อนหนึ่งก็ได้พี่น้อง กะปิ เอาไปหดผักหดหยังก็ได้พี่น้อง งามพี่น้อง หดผัก ผักสิงาม ด่วนจี๋บ่ต้องหมักพี่น้อง เฮ็ดแล้วใช้ได้เลย นมเปรี้ยวพี่น้อง ใส่ 3 ช้อนพี่น้อง เทน้ำซาวเข้าใส่หม้อพี่น้อง เตรียมไว้ แล้วเฮาก็สิคนให้มันละเอียดพี่น้อง ให้เข้ากันนะ ให้กะปิแตกละเอียดพี่น้อง คนทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันนะพี่น้อง เทใส่ ผสมกับน้ำซาวข้าวเฮาพี่น้อง เอามาคนเข้ากันนี่พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดก็เฮ็ดได้พี่น้อง ก็เทใส่ขวดกันเรียบร้อยพี่น้อง จากที่ว่าผสมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาสิเอามาหดไอ้พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงพี่น้อง ในกระถางพี่น้อง พริกกะเหรี่ยงกำลังงามเลยพี่น้อง ผสมแล้ว แล้วเฮาก็มาหดบักพริก หดผักอิหยังก็ได้พี่น้อง มันสิเฮ็ดให้งามพี่น้อง นี่ พริกกะเหรี่ยงกำลังงามเลยพี่น้อง ในกระถาง หน่วยกำลังเขียว กำลังดก ดอกกำลังออกพี่น้อง รดได้ทุกผักทุกแนวพี่น้อง ผักบุ้ง ผักกาด พริก ผักทุกอย่าง ดอกบักม่วงหมู่นั้นพี่น้อง รดได้ทุกอย่างทุกแนวพี่น้อง เฮ็ดให้งามพี่น้อง